ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า เมื่อลูกศิษย์ยังไม่ทิ้งอาจารย์ อาจารย์ก็ยังไม่ทิ้งลูกศิษย์ เป็นคำกล่าวของท่านอาจารย์ที่ตราบใดยังมีสติ ก็จะยังทำงานตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์เสมอ
ท่านอาจารย์ขา กราบท่านอาจารย์ค่ะ
ครับ
ให้ท่านอาจารย์หายไวๆนะคะ
ยินดีครับ นี่แหละคงจะเป็นเพราะคำอวยพร
กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆเลยค่ะอาจารย์ ที่อาจารย์เมตตาหนูแล้วหนูก็
เป็นห่วงทุก
ถือว่าถึงเกษียณแล้วก็ยังมีงานทำอะค่ะก็ถือว่าสำเร็จนะคะอาจารย์
ดี
ดู ล่วงหน้าหมดแล้ว
โอ้ยกราบขอบพระคุณค่ะ
เออ ก็ โดยทั่วไปก็ มันก็ดีหมดแล้วอะ ฮะ หลังเกษียณก็มีงานตั้งสามงานแล้วอะ
แต่เงินยังน้อยอยู่อะค่ะ ได้เงินยังน้อยอยู่อะค่ะ
เงินอย่างน้อย เราได้เงิน เออ แล้วมันจะเพิ่มจากตรงไหนอะ
โชคลาภได้ไหมคะขอโชคลาภได้ไหมคะ
โอเค
ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นพร้อมทำให้ได้
กราบขอบพระคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะทบทวนกับทีมงานดู หลังสุดนี่กี่เดือนละที่ตรวจให้
ตรวจไปเมื่อพฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกา 65ครับ
พฤศจิกา65
เดือนนี้ตุลาต้นเดือน
ก็เกือบสิบ
10 เดือนครับ
ตุลา
เดือน
ได้มีบางส่วนของยุคเก้ารองรับหรือเปล่า
ไปเรียน
ไปเรียนเร่งรัดหนูก็เลยเอา
เรียนคอร์ส
สติกเกอร์
มียันต่างๆครบครับอาจารย์
ยันต่างๆครบหมดแล้วค่ะ ทั้งโหลสูทั้ง
เห่อทู่
อะไรนะ ฮั่นจี
ยันไท่ซุย
แล้วก็
ยัน
งานจี
เหลืองเหลืองแดง
งันจีงันแห่งเป้าหมาย
ครบ
อืม
ครบค่ะ
ไล่ทองคำโมตัน
แล้วก็
ดาวเรือง
มีเบิ้ล
อืม
ดาวเรือง
มีเบิ้ลเองด้วย
อันนี้ก็ติด
เขาขาด
เอามาจาก
เขา
เอามาจากไหนนะ
เขาก็ไปเรียนมาครับอาจารย์เรียนเร่งรัด
ไปเรียนเร่งรัดนะคะ
ไปเรียนคอร์ส
มาครับ
ไปเรียนกับพี่ไปเรียนกับพี่ตะพี่รอนนะคะ
ยุคเก้ามาครับ
อ๋อพอเรียนจบปั๊บป่าเองเลย
ใช่ครับ
ปะเลยค่ะ
ปะเลยครับ
อืม
แต่ว่าตอนนี้ขาดฟ้าผ่า
อ่ะลอง มองดู
นะ
เอ้ยมองดูความมั่นคง ยันเหลืองแดง258
มี
มีแล้ว
มี
แล้วครับ
ครับ
แล้วค่ะ
ยันเหลือง258มีแล้วครับ
ค่ะ
แล้วมั่นคงได้ยังไง
เออ
มันมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยว ฟังไว้ด้วย
ค่ะ
นะ เมื่อคืนลูกศิษย์จากลาสเวกัส นะ ใช่ไหมเมื่อคืนใช่ไหมนะ
ครับ
หนูดี เจ๊หมวยอาจจะเจอ
ค่ะ
เขาบินมาจากอเมริกาบ่อย มาร่วมพิธีทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้จู่ๆเมื่อประมาณสักเดือนสองเดือนมาเนี้ย หลังจากที่เขากลับจากเมืองไทยไป ปรากฏว่าทุกอย่างพลิกกลับตาลปัตรจากที่เขา ถือว่ารวยแล้ว
อืม
ก็คิดดูว่านี่60-70 ล้านหมดหมดเลยทุกอย่าง
โอ้โฮค่ะ
มีเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ภายในช่วงที่เขาทำไอ้ฮวงจุ้ยนี่แหละ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วมันอยู่ดีๆคืออาจารย์ไปตรวจให้เขาสักเมื่อ5 ปีที่แล้วมั้ง
ปี60ครับ
เออบินไปที่
อเมริกา
ลาสเวกัส
ใช่ครับ
แต่นี้ตั้งแต่ตอนนั้นนะเขาก็ยังทำไม่ครบ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย และที่มันดีขึ้นมาดีขึ้นมาเพราะว่าก่อนเขาเจออาจารย์ก่อนเขาเชิญอาจารย์ได้เขาไปทำแซกีก่อน
อืม อืม
แล้วเสร็จแล้วมันชีวิตมันเปลี่ยนเขาก็เลยตั้งใจว่าถ้ายังไม่ได้เจอเนี่ยแล้วทำแซกีแล้วชีวิตเปลี่ยน อย่างนั้นเขาเชิญดีกว่า
อืม
ใช่ไหมนะประมาณนี้นะ
ครับ
เออ แล้วนะมันก็เปลี่ยนมาตลอดเลย แต่ความที่อาจารย์ว่าเขาไม่ลงในรายละเอียด
อืม
<laughs>
เขาไม่ลงในราย เขา ทำฮวงจุ้ยยุค8
ครับ
แต่เขาไม่ได้ทำฮวงจุ้ยยุค9
ครับ
มันก็เลยกลับตาลปัตรต้องแทบจะต้องปลดคนงานออก
ครับ
อืม
แล้วมีคนงานทนไม่ได้เพราะมันไม่มีรายได้ก็ต้อง
ออกไปก่อน
ออกไปก่อน
ครับ
อืม
นะอาจารย์ก็ต้องมานั่งทบทวนให้เขานะส่งข้อมูลไปส่งข้อมูลมากว่าจะได้รับแต่ละข้อมูลเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย โอ้โหนี่ถ้าโคม่านี่ตายหาไปนานแล้ว อ้าวจริงใช่ไหมเราใจร้อนกว่าลูกศิษย์อีก
ครับ
เพราะที่อเมริกาพอลองแย่นี่มันไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย มันจะเสียหายหมดเลย ก็เลยเนี่ยก็แก้ไขไปบอกว่าทำตามนี้นี้ ฉุกเฉิน ก็เมื่อคืนก็ส่งกลับมา ว่าทุกอย่างนี่ โอเคดีขึ้นแล้ว แล้วแถม ลูกผู้หญิงและลูกผู้ชาย
ครับ
ซึ่ง ต้องบอกเลยแต่เดิมนี่ก็งั้นๆแหละ เด็กวัยรุ่นอเมริกา นะ ได้ทุน ได้ทุนเรียนจนจบ
อืม
โดยไม่ต้องคืนอะไรเลยทุกอย่างอ้อกให้หมด
โอ
ครับ
อืม
หลังจากที่นะมี เขาทำแซกีอะไรอะทำอะไรให้ลูกอะรู้สึกจะทำทุกตัวเลยนะ
ก็ตอนนั้นมีมาทำน้ำประตูเมือง มีมาทำ
อ่ะ
แป๊ะหยาง
พระหยาง แล้วก็มีปีกจักจั่น
อืม อืม
แล้วห้องทองคำ
นั่นแหละ
ห้องทองคำนี่รู้สึกให
เออทั้งสอง ทั้งสอง้
คุณผู้ชายมาทำด้วย ห้องทองคำ
อืม คิดดูดิ ลูกผู้หญิงอ่ะ เดินทางรอบโลก
โอ้
ขนาดยังวัยรุ่นอยู่นะ เดินทางรอบโลก backpack แล้วก็ไปรอบโลกเลยแล้วกลับมา เข้าไปเรียนใหม่ ได้ทุน เที่ยวให้สบายใจ เนี่ย อันเนี้ยก็เลยได้ข้อคิดหรือข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าเฮ้ยระหว่างที่เราไม่มีการ ปรับ8กับ9
ครับ ต่อเนื่อง
ให้ต่อเนื่องเนี่ย เพราะว่า สมมุติ มีอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เราเคย 100% แล้วจู่ๆสภาพแวดล้อมนั้นเนี่ยมันเกิดเหลือแค่ 20%
อืมอืม
ดอกไหม
drop ค่ะ
แล้วจะทำยังไงให้มันอัพขึ้นมา
อืม
ได้ เท่าอย่างน้อยก็เท่ากับเดิม
อืม
แล้วอยู่ตลอดให้ได้
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยคือสิ่งที่มาพิสูจน์กันเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งอาจารย์ก็อย่างที่บอกเหนื่อยแล้ว แต่จนพูดจนกระทั่งเวลานี้ก็ไปไหนไม่ได้แล้ว นะ ก็ทำหน้าที่ทำได้ลูกศิษย์ที่เชื่อถือก็เชิญมาแบบนี้ก็พร้อมเท่าตราบเท่าที่ลมหายใจ
อืม
นะ
ค่ะ
ทีนี้มาดู อยากเพิ่มความรู้ให้เพิ่มประสบการณ์ให้ ติดรูปตัวเองเต็มที่อย่าง
ติดชุด
ชุดข้าราชการ
สายสะพายข้าราชการสายสะพาย3อะค่ะ
ที่ NW
ที่6อะค่ะ NW อะค่ะ
อยู่ที่เฉียงใช่ไหม
ใช่ครับตอนนั้นที่ท่านอาจารย์บอกว่าให้ติดผู้บังคับบัญชาเหนือภาพตัวเองอะครับ
ที่เฉียงค่ะ แต่ตอนนี้ผู้บังค่ะผู้บังคับโทษทีนะคะผู้บังคับบัญชาตอนนี้เลยเอาท่านอาจารย์ติดไว้อะค่ะ
เพิ่ม
เพราะว่าผู้บังคับบัญชาตอนนี้ยังไม่มีก็เลยเอาท่านอาจารย์ติดไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็มีรูปของในหลวงครับอยู่บนสุด
ในหลวงอยู่ข้างบน
รูปในหลวงอยู่บนสุดครับ
โอเค อันนั้นสูงสุดแล้ว เพิ่มอีกลูกหนึ่งไปติดอยู่ที่ 7.2
ครับ
เอา happy ที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ เน้นตอนหลังนี่จะเน้นเรื่องเงิน ให้มีเงินเยอะขึ้น
ค่ะ
รูปมา
ครับ
แล้วก็เช็คอีมาดู
ค่ะ
ที่ 4.3
อีมา 4.3 ครับ
เห็นแล้วว่าทำมาพัดหวนช่างทำมา ทุกอย่างแล้วประสานแล้ว วันนั้นเช็คดูว่าหวนฉาย 176
หวนฉาย176
ตอนนี้มี17ค่ะ
หวนฉาย
มี 17ค่ะ
7
เดี๋ยวต้องมีเพิ่ม6
เพิ่ม
เว็บเน้นที่176นะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เออแล้วที่
หมามันหมูไหมครับ
อยากได้งานได้ตำแหน่งเพิ่มเติม
ไม่ นี่หมา
ให้วางหินไข่
หิน
ขาว8ก้อน
ครับ
ลองเช็คดู ชาวรับทรัพย์
ครับ
ลองเช็คตำแหน่งปลา
ปลาครับ
เห็นปลาตรงไหนพี่หวย
ปลาไม่ได้เลี้ยงอะค่ะ
ไม่ได้เลี้ยง
ปลาไม่มีครับ
มีแต่อาถรรพ์หนึ่งสาหร่ายอะค่ะ อยู่ที่อี
เอาตัง เอาตังก็มีปลาแล้ว
ครับ
ค่ะ
เนี่ยใช้ <coughs> แค่เล็กๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ตอนนี้นอนอะไร
135ใช่ไหมคะ
SE 2หันไป NW 2ครับ
SE ไป
SE 2ไป
W
NW 2ครับฟ้าดินบรรจบครับ
ถ้ากลับตาลปัตรได้ป่ะ
ไม่ได้ครับเพราะว่ามันติดประตูเชื่อมออก
ประตู ประตู ไปครัว
ไปครัวไปห้องน้ำครับ เพราะถ้าเกิดกลับเนี่ยถ้าเอาแนวระยะที่เปิดประตูจะไม่มีทางเดินเลยฮะ จะไม่มีทางเดินเหลือ
โอเค
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องตำแหน่งเดิมนั่นแหละ เพราะว่าที่มันปิด
ที่มันแคบไปนิดนึงครับ
เออ แล้วไอ้ที่ โบตัน
โบตันติดตำแหน่ง2 กับ7นะฮะ
7 2กับ7
เปลี่ยนได้ครับอาจารย์เปลี่ยนได้
เพราะว่าติดเบาๆค่ะ
ได้มันไม่ยากหรอกเป็นแต่เพียงให้มัน work นะ
ครับ
เพิ่มก็ได้ค่ะ
อันนี้พี่เขาติด
2678
2678นะครับ
อืม
โอเค
ฟ้าผ่าที่86
ฟ้าผ่า86
86
อืม เราไปเรียนมาได้ติดแล้วนั่นเนี่ย เพอทู
ติดแล้วครับ
ติดแล้ว
ขอโทษติดแล้วครับ
ฮั่นจีก็ติดแล้ว
ติดถูกป่ะ
ยัน
เหอทู่ติดถูกครับ
ดาวเป้าหมาย
ถูกค่ะ
งันจีก็ติดแล้ว
ฮั่น
เงินจีก็ติดครบแล้วไทสุยก็ติดแล้ว
เป้าหมาย
เป้าหมายก็ติดแล้ว
เป้าหมายติดแล้ว
เป้าหมายติดแล้ว
ครับ
โอ้โหเก็บมาละเอียดเลยนะ
พี่เขา
ไม่ได้ ก็ที่ท่านอาจารย์สอนหนูก็จดหนูก็ซื้อเลยอะค่ะ
เขา เขาเขียวก็ติดแล้วอาจารย์
เขาเขียวก็ติดแล้ว
เขาเขียวก็ติดแล้วครับ
ลูกโป่งสวรรค์
ลูกโป่งสว่างก็ติดแล้ว
ลูกโป่งสวรรค์ก็ติดแล้ว
อ๋อทุ่งทองคำ
ทองคำ ติดทั่วทั่วห้องเลยค่ะ
ทุ่งทองคำนี่1347
ทุ่ง
<laughs> เห็นทุกนี่ว่าจะติดนี่ว่าจะติดเพดานนะคะนอนก็จะได้เห็น
ถ้าเรา happy ถ้าเรา happy กับมันไม่มีปัญหานะ
ก็ติดได้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เออ
เออแค่นั้นเองเพราะว่าตอนเนี้ยเกินจากคำว่าทำฮวงจุ้ยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นการเล่น เล่นฮวงจุ้ยหรือเล่นของแหละ
ขอบคุณค่ะท่านอาจารย์
ซึ่ง
ดาว
เมตตา
ปกติอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นห้องปรมาจารย์
มี ดาวเรืองติดที่37อยู่ครับ ดาว
37ก็ถูกแล้วนี่
ถูกแล้วนะครับโอเค
เออ
อืม
มีแต้มมั่วด้วยนะ
น้ำ กาน้ำล่ะ กี่ตัว
ตัวเดียว
มีตัวเดียวครับ
ตัวเดียวค่ะ
ตัวเดียว เพิ่มหมออีกตัว
ครับ
ระเบียงอยู่ตรงประตูป่ะ
ตรงครับ
ใช่ค่ะ
มีครับมีระเบียงครับ
มีกระถาง ต้นไม้สีทองแล้วครับ
เอาถอยสีทองมาแล้วค่ะสองใบสี่ใบเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ส้มกำลังออกสวยงาม
มองเห็นป่ะ ไม่แล้วมองเห็นไหม
มองเห็น
เห็น
เวลามอง
ค่ะเห็นค่ะ
ค่ะ จากไท
กำลัง
โอเค
จีมองเห็น
ออกกำลังออกลูก
ทางฝั่งมังกร
มีสองข้างเลย
สองข้างเลยพี่ตาโตฝั่งเสือก็ออกดอกออกลูกสวยมาก
โอ้โห อ๋อแต่ มันไม่มีถังไม้ฟืนใช่ไหม
เออไม่มีถัง
ยัง
ยัง
โอเค
ฟืนยัง
ยัง
ต้องเพิ่มถังหินฟืน
ไม่มีถังฟืน
ถังหินฟืน
อืม ทางนี้ฟื้นยังไม่มีหรอ
ยังครับ
ยังค่ะ
ยัง
ยังครับ
เฮ้ยหลุดไปไหนเนี่ย
ท่านอาจารย์เพิ่งให้มาตอนต้นปี66นี้ครับ
ถ้ามีที่ ตั้งต้นไม้แก่
ตอนนี้มีอยู่ที่
ตอนนี้อยู่ที่8
แปด
8กับ3ครับ
สองต้นนะคะ
อืม
แล้วก็เอาห้าธาตุ วางไว้ด้วยค่ะหมายถึงว่า
หิน
ก้อนหินนะคะสีห้าธาตุเรียงเลยค่ะ
เรียนรุ่นไหนอ่ะ
เรียนรุ่นหนึ่งค่ะรุ่นหนึ่งค่ะรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่งค่ะ
ก็ 3 เดือนแล้ว
ก็ท่านอาจารย์ไปสอนไงคะอาจารย์ไปบอกหนูก็จดละเอียดเลยอะค่ะตอนนี้สั่ง
อ่า 3 เดือน
ค่ะ3 เดือนแล้วค่ะ รุ่นแรกค่ะ
เปลี่ยนแปลงไหม
เปลี่ยนค่ะ ก็ดีค่ะเพราะว่าไปประชุมอย่างเช่นประชุมเนี่ยนะคะประธานตัวจริงไม่ค่อยอยู่ให้หนูเป็นประธานแทนนะคะ
เอาเป็นไง
ได้เงินเพิ่มเล็กน้อยอะค่ะ
น้ำหยาง
น้ำยางตอนนี้ มีหนึ่ง สองสามสี่เจ็ดค่ะ ตอนนี้น้ำยางมีห้าที่อะค่ะ
อืม นั่นแหละ
หนึ่งค่ะ
น้ำตัวนี้ fix น้ำอยู่อี fix คู่กันกับคือพอดีตำแหน่งบ้านนี้มันจะ fix บางแห่งมันไม่ใช่ ไม่เป็นน้ำย้ายตามหลิวเหนียน หลิวเหนียนนี่ น้ำ fix อยู่แต่หลิวเหนียนย้าย
ครับ
อืม มังสุจีน่า
ครับ
อืม อ่ะเรามาดูกันเงินกระฉูดแค่ไหน
กราบขอบพระคุณค่ะ
จะเอา ตำแหน่งด้วยตำแหน่ง อ๋อตำแหน่งอยู่ที่ตาน้ำแหละ
ค่ะ
นะโอเค
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ท่านอาจารย์ครับ
ครับ